สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrogTV เช่นเคยนะครับ วันนี้อัดคลิป 2 รอบเลย ถ้าเป็นไปได้อยากจะตัดลงทีเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับ วันนี้อัดวันที่ 3 นะครับ ก็ที่โพสต์ไปเมื่อวันร้อนมากนะครับ แล้วก็มีคนมาเมนว่าแต่ละจังหวัด แดดแม่งร้อนจริง ๆ นะครับ ซึ่งอุณหภูมิเมื่อบ่าย3นะครับบ่าย3บ่าย4ผมจับใน iPhone ผมมาขึ้นมา 40 องศาเฮ้ย โอ้อยากจะบ้าตายผมเปิดแอร์นะแอร์25 องศา แต่แอร์ขึ้น 33 องศา ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะ แบบโหโดนค่าไฟเดือนนี้ค่าไฟที่ร้านอยู่ 2,000 กว่าบาทเลยแบบเพิ่งโอนค่าไฟไปโอ้น้ำตาจะไหล 2,000 กว่าบาทนี่แม่งได้รอกตัวหนึ่งเลยนะ ดูนะครับนี่แหละประเทศไทยโหร้อนจริง ๆ นะครับเขาเรียกว่าอะไรอากาศดี ดีที่ไม่ตาย <laughs> วันนี้ก็ที่มาอีกรอบก็จะมารีวิวรอกเปิดเบอร์อีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับคือเจ้า Antares2012 HG นะครับ ตัวนี้เป็นหมุนขวา HG คือ High Gear รอบสูงนั่นคือรอบ 7 นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเราไปไหนกันไม่ได้ออกไป test chip ก็ไม่ได้ เพราะแดดอย่างนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรอกที่ไม่ต้อง test chip นะครับ เพราะว่าอะไรรอกตัวนี้เป็นรอกระบบเม็ดลานะครับ เดี๋ยวผมจะพูดข้อดีของเม็ดลาให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเรามา Open Box กันก่อนว่าสินค้าตัวนี้มีอะไรแถมมาบ้างนะครับ มีบล็อกถอดแขนแถมให้ มีที่แปะกันสายลื่นและเม็ดหน่วงสำรองแถมให้นะครับ หลายเม็ดเลยนะ มีเอกสารไดอะแกรมแถมให้ มีคู่มือการใช้การปรับเม็ดหน่วงแถมให้นะจ๊ะ และนี่นะครับคือพระเอกของเรา Antares2012 นะครับ HG นะครับ ตัวนี้เป็น Antares เม็ดลาตัวแรกนะครับที่ผลิตออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะบอกอย่างที่พูดไปจะพูดข้อดีของเม็ดลานะครับ ข้อดีของเม็ดลาก็คือเวลาเราตีเนี่ย เราสามารถพุ่งพูดไงเหยื่อมันจะพุ่งไปถึงตัวปลาได้ไวกว่าระบบ DC นะครับ คือเอาพูดให้เห็นภาพอะสมมติการตีจิบปลาขึ้นมาจิบปู้นะครับ เห็นฟองอากาศ ถ้าไม่ลายเราจะตีฟู่เนี่ยจะพูดไงองศามันจะเป็นเงี้ยฟู่ไปหาปลานะครับ แต่ถ้า DC องศามันจะย้อยครับมันจะย้อยทำให้ ระยะเวลาในการถึงตัวปลาช้ากว่าของเม็ดลานะครับและที่สำคัญเม็ดลาถ้าเปรียบเทียบเห็นภาพเลยเหมือนรถนะครับเม็ดลาจะเหมือนเกียร์กระปุกเลยนั่นก็คือเราจะสามารถปรับแต่งได้เยอะกว่า DC ว่าเอ้ยถ้าคุณเปิดเม็ดนี้ปิดเม็ดนั้นเปิดเม็ดนั้นปิดเม็ดนี้นะครับสามารถตีไกลได้กว่า DC เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความสามารถของท่านนะครับว่าจะปรับแต่งเจ้าเม็ดลาเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับนี่แหละครับคือข้อดีของเม็ดลานะครับผมส่วน DC เนี่ย มันจะพูดยังไงดีอะมันจะเป็นเหมือนรถเกียร์ออโต้ก็คือมันจะสำเร็จรูปมาโหมดนี้ได้เท่านี้โหมดนั้นได้เท่านั้นนะครับซึ่งมันลูกเล่นมันจะน้อยกว่าเม็ดลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมย้ำอีกทีว่าอยู่ที่ความสามารถในการปรับเม็ดลาของท่านนะบางท่านปรับไม่ดีโหตีตกแหมะใกล้ๆนะครับบางท่านปรับเทพๆเนี่ยตีไกลลิบกว่า DC ก็มีเยอะนะครับบางท่านเอาไปปาดเม็ดลาเอาไปถอดไปนู่นนี่นั่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเจ้ารอกตัวเนี้ยมันถึงแถมเม็ดหน่วงสำรองมาเยอะจังนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเปิดเม็ดลาให้ดูผมลืมบอกนะครับตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนสปริงฝาข้างมาสปริงมันจะแข็งนะครับดังนั้นตอนเปิดก็ลองงัดดูหน่อยมันเปิดได้นะแต่เอามือช่วยงัดหน่อยนะครับผมนี่นะครับระบบเม็ดลาจะเป็นอย่างนี้นะครับมีทั้งหมด6เม็ดเลยสามารถเปิดปิดนะครับจะถอดเข้าถอดออกโมนู่นนี่นั่นได้นะครับเป็นหน่วง SVS Infinity นะครับซึ่งตัวนี้ลองไปศึกษากันดูนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับจากเจ้า AR12 นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ตีจิบเท่าไหร่ผมชีวิตผมยังไม่เคยปะทะชะโดเลยเอาจริงก็เลยไม่เคยได้ใช้รุ่นนี้นะครับแต่จากประสบการณ์ที่ยืมของเพื่อนตีมาเนี่ยมันใช้ดีกว่า DC ในเรื่องของการพุ่งจากการที่ว่าเรียนรู้จากคนที่ใช้เนี่ยอ๋อ มันตีถึงตัวปลาได้ดีกว่ามันปรับลูกเล่นได้เยอะกว่า DC แต่ถ้าแล้วแต่ท่านนะครับคือถ้าเอามันตัวนี้แต่ถ้าเอาความสะดวก DC แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะนอกเรื่องไปไกลละวันนี้เราเอารอกตัวนี้มาเปิดเบอร์กันอย่างที่บอกอยากเป็นโปรเทพสายตีจิบมันต้องมีตัวนี้ก่อนอื่นบอกเลยมันเป็นสินค้ามือสองนะครับเรามาดูสภาพมันก่อนนะครับมันก็จะมีรอยขนแมวแน่นอนอยู่แล้วครับ Antares นะครับมีรอยขนแมวบ้างนะครับคือมันเป็นรอกโครเมียมอ่ะเอาแค่ผมเอามือแตะแค่นี้มันก็เป็นลายนิ้วมือละนั่นซึ่งไม่แปลกเลยนะครับพอเวลาการใช้งานละจะมีรอยขนแมวนะครับแต่โดยรวมเป็นไงนะว่าไงผมว่ามันยังสวยมากอ่ะ สวยมากว่ายังใช้งานได้ยาวๆนะครับตัวนี้เป็นขวารอบ7นะครับอาจจะขึ้นมือนิดๆตามสไตล์รอบสูงครับไม่ต้องห่วงนะครับคือมันจะพูดไงเรา 100% ไม่ได้ครับมันเป็นรอกมือ2นะครับโดยรวมยังใช้งานได้ยาวๆวันนี้ตัวนี้เปิดตัวมา น่าจะเกือบ 20,000 นะผมจำไม่ผิดแต่มันเป็นรอกแต่ปี 12 นะครับเป็นรอกที่นิยมมากเลยสำหรับโปรหลายๆท่านที่ชอบตีจิบกันนะครับตัวนี้เอามาเปิดเบอร์ให้ลุ้นเพียงเบอร์ละ 140 บาทโหโคตรถูกเลยมันไม่พอแค่นี้มันถูกไม่พอถ้าจอง3เบอร์ลดเหลือ400 บาทโอ้โหเป็นไงลดไป20 บาทยังไม่พอเอาถ้าคุณจอง5เบอร์ผมลดไปเลย100 5เบอร์140คูณ5เบอร์เป็น700ผมคิดแค่600พอ สนเวลาสนเวลายิ่งจองมากยิ่งลดมากเว้ย พอจองมากเราก็มีสิทธิ์ที่จะถูกมากนะครับลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวด1เมษายนนะครับก็เดือนสงกรานต์นะครับมาลุ้นกันโอเคสำหรับลูกค้า YouTube เหมือนเดิมเลยเลื่อนไปตรงคอมเมนต์ครับดูคลิปจบเลื่อนไปตรงคอมเมนต์และอ่านข้อความเรามองว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้านะครับจุดสำคัญอยู่ตรงที่คำว่างวดนะครับถ้างวดตรงกับ1เมษายน2562ท่านสามารถคลิกลิงก์แล้วมาลุ้นกันได้เลยบางทีเราไปเห็น งวดช้าไปนะครับเห็นคลิปเก่าอะไรเงี้ยคือมันเล่นกันไปแล้วจบแล้วไม่ต้องคลิกลิงก์มานะครับโอเคทวนรายการอีกทีนะครับรางวัลคือเจ้า Antares 2012 นะครับก็เบอร์ละ140 บาทจองครบ3เบอร์ลดเหลือ400จองครบ5เบอร์ลดเหลือ600นะครับลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างงวด1เมษายนนะครับแล้วมาลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยกันจ้า ก่อนจะไปเหมือนเดิมนะครับ Channel AjFrogTV ของเรารอครบ 20,000 Subscribe สำหรับท่านแรกที่มาคอมเมนต์ว่าเมนต์แรกรับไปเลยครับเหยื่อฟรีทั้งหมด50รางวัล50คลิปผมจะทยอยแจกตัวละคลิปคลิปตัวละคลิปตัวละคลิปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องครบ 20,000 sub ก่อนนะจ๊ะดังนั้นซ้อมไว้ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดคอมเมนต์เยอะๆพูดที่อะไรมันก็ได้คุยอะไรกันก็ได้ให้คอมเมนต์มาเยอะเพื่อที่จะให้เราได้แจกกันสักทีนะครับดังนั้นคุณอยากได้ของฟรีไหมล่ะน้องๆพี่ๆนะอยากได้เหยื่อฟรีไหมอยากให้เจมแจกไหมช่วยกันให้ถึง 20,000 sub ตอนนี้ 19,600 แล้วอีกนิดเดียวจะได้แจกแล้วแล้วมาลุ้นรอกเทพลุ้นของฟรีกัน
影分身の術。